ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาดู เหรียญเสมา หลวงพ่อกลั่น วัดพระญาติการาม จังหวัดอยุธยานะครับ นี่เป็นเหรียญเสมา รุ่นแรก สองสี่หกเก้า นะครับ แต่สภาพ สึก เบลอมากนะครับ ก็จะเลี่ยมมาในกรอบ ทอง ล้อมเพชรนะครับ ก็ เป็นเหรียญเก่า นะครับ ก่อนปี สองพันห้าร้อย ที่ โด่งดัง แล้วก็มีราคานะครับ ราคาแพง แต่สภาพตอนนี้ สภาพสึก แล้วก็สังเกตที่หูนี่ก็จะเป็น หูน่าจะจะเชื่อมใหม่นะครับ ก็ มีรายละเอียดให้ดูได้ ได้เท่านี้นะ ขอบข้างก็จะเป็น ข้าง กระบอกนะครับ ข้างปั๊มกระบอก จะไม่ใช่ ข้างที่เป็นตัวตัดสมัยใหม่นะฮะ ถ้าจะดูข้างเหรียญต้องต้องแกะ ในเลี่ยมออกมาดู ซึ่งจะทำให้ กรอบทองนะฮะ เสีย ต้องแกะออกมาใหม่นะก็ ดูได้ เฉพาะรอบนอกก็พอนะฮะ ทีนี้ลักษณะเหรียญ เหรียญ เสมาหลวงพ่อกลั่นรุ่นแรกนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นคลื่น นะครับ เป็นคลื่น นะ อันนี้เราพิมพ์ขอเบ็ด นะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ พิมพ์ขอเบ็ด พิมพ์นิยม นะครับ เดี๋ยวมาดู ผิวพรรณ แล้วก็โลหะ กันดีกว่า ตีกล้องเข้าไป ก็ จะเห็น เนื้อโลหะนะครับ ก็เป็น เนื้อเนื้อเก่า แล้วก็จะเห็น รอย รอยปั๊ม นะครับ ก็มีลักษณะตื้น เบลอ เพราะว่าสภาพนี่ผ่านการใช้งานมานะฮะ สภาพสึก แต่ในสึกๆแบบนี้ก็ ถ้าหูไม่เชื่อมก็จะ น่าจะหลักแสน นะครับ สังเกตที่ ที่องค์หลวงพ่อนะครับ ก็ยังเห็นเป็นรูป เป็นแขนเป็น สังคติ มีฐานนะครับ แล้วก็เสมา ข้างๆซ้ายขวาก็ยังเห็นได้อยู่แต่ว่ายังแต่ไม่ชัดแล้ว นะครับ พลิกด้านหลังดูนะครับ ก็ จะเป็นเห็นเป็นยันเถาะ และจะมี จะงอนขอเบ็ดอยู่ตรงตรงยันครับแต่ตรงนี้เราไม่เห็นแล้ว นะครับ ภาพสึกมาก ดูได้แต่เนื้อเหรียญนะครับ ผิวพรรณของเหรียญ นะฮะ ก็ เป็นเหรียญที่เป็นประวัติศาสตร์ มีราคานะครับ ถ้าสวยๆก็ หลักล้าน นะครับ วันนี้ได้มีโอกาสได้ได้เช่ามานะมาศึกษามาแบ่งปัน แนวทางการสะสมการเล่นพระนะฮะ ก็ถ้าพี่ๆมีความรู้หรือมี พระเครื่องนะครับก็คอมเมนต์กันมาคุยกันได้ หรือจะ ปล่อยเช่า นะครับ จะให้เช่า นะครับก็ กดในลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับก็ส่งรูปพระมาดู นี้ก็ นำเหรียญก็ในประวัติศาสตร์ นะครับก่อนปี สองพันห้าร้อย เหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติการาม หรือวัดพระญาตินะครับ รุ่นหนึ่งพิมพ์ขอเบ็ดพิมพ์นิยมนะฮะ มามาศึกษามาแบ่งกันดู นะเหรียญสวยๆถ้ามีเดี๋ยว ผมมาทำคลิป นะครับทำให้ดูใหม่ ตอนนี้ได้เหรียญ ที่ สภาพค่อนข้างสึกมากนะครับ ก็ เอามาให้พี่ๆได้ ได้ชมกัน หรือว่า พี่ๆท่านไหนมีความรู้ว่า เหรียญนี้ ดูแล้วแท้หรือไม่แท้หรือยังไงก็ ก็คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนะครับ ก็ผมก็ ยินดีนะครับ รับ ความคิดเห็นทุกคอมเมนต์ นะครับ ก็วันนี้ก็ มาแบ่งกันดู นะครับ แบ่งปัน แนวทางการเก็บสะสม นะครับ ก็ถ้ามีข้อคำถามหรือมี วัตถุมงคลพระเครื่อง จะ ปล่อยเช่าจะให้เช่าก็ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ วันนี้ก็ ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ